มาตอนเนี้ย
ไอ้เก่าก็ไม่ใช่ละเพราะว่ามันมันเนี่ยเห็นป่ะ
ไม่ใช่
มันไม่ยอมขึ้นเลย
อ๋อ
ไปอีกแล้วเห็นไหม
เหมือนไอ้หลามจริงๆเลย
ไอ้หลามไม่อยู่เฉย
ไม่ใช่หลามอะ
เหรอ
ไอ้หลามไม่อยู่เฉยออก ไม่ออกก็วิ่งไปฟังรถหมดแล้ว
นี่มันเหมือนกับเหมือนกับไม่เข้า ไอ้ซอส
ไม่ไม่เข้าอ่ะ
มันเห็นเฮียชัยเซ็งมากๆนะออกแรงซะหน่อย
ออกแรงเดี๋ยวขาด
ไม่น้อยแล้วอย่างเงี้ย
ค่อยๆค่อยๆ
ไม่มัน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 ติดกึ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 ดอยู่ไงเราก็ไม่กล้างัดขึ้นเร็วๆไง
ยังไม่โผล่เลย
ยังไงอยู่อีก
หัวอย่างนี้เลย แม่งมันไม่ใช่สระอาม้วนลงเลยอะ
ฮะ
สายถึงท้ายเรือไหมน่ะ
ไม่ถึง
ไม่ไม่ไม่ถึงอยู่ตรงนี้
ไม่ถึงนะ ปล่อยเบ็ด
อยู่อยู่ตรงนี้ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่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 มันมันติดสายไม่รู้ติด
ถึงถึงมันรวบไปหมดแหละมันรวบไปหมดอ่ะ
ไม่รู้สายพันธุ์ใครอยู่
เพราะผมสองสายลงหมดเลย
มันพันอยู่แล้ว
มีพันมาข้างหลังนี่ไม่มีนะ
ไม่มี เขาขึ้นไว้แล้ว
เอาไปว่าติดข้างหลังฝั่งเนี้ยติดวินคนเดียว
เนี่ยสองสายไง ที่ผมหมด
ตัวนี้
สองสาย
ตัวนี้กี่หมูกี่หมามันต้องถึงสิบโล
เออปล่อยฟรีไปแล้วตรงนั้นอ่ะ
เลิกเล่นแล้วผมอะ
ปล่อยฟรีเลยนะ
พอพี่เก็บผมมาหมดแล้ว
ติดอ่ะ
ตัวนี้ต้องถึงสิบโล
มันสู้ทุกหยดเลยนะ
นะ
โอ้เรือสุดท้ายเลย ผมว่าเหมือนเป็นโลนันไม่ก้อนใหญ่
ไม่ใช่เก๋าอ่ะถ้าเก๋ามันมันขึ้นแล้ว
ต้องถามผู้ชำนาญตีปลาอะไร
ถ้าเก๋าขึ้นแล้ว
ฮะ ไม่แต่ไม่น่าใช่
โอ้ ใช้ได้เว้ย
ตัวเนี้ยใหญ่กว่าเพื่อน นั่งดู
ถึงไหนแล้วปลา
ที่แน่ๆคนอัดอะตัวใหญ่พอเพื่อน
ขึ้นมาไกลอัดเคยตัวสองโลหัวล้อกลางเลย
ไม่มีทางไม่มีทาง ไม่มีทาง
มันฝืนฝืนเอ็นอยู่อ่ะ น่าจะเป็นในโฉมอ่ะ
โฉมติดข้างตัว
ฮะ
ติดข้างตัว
เกี่ยวข้างตัวก็
เกี่ยวข้างใช่ไหมโอ้โหเกี่ยวหางมันอ่ะ
นั่นไงเกี่ยวหางมันอ่ะ
ไอโฉม หนักจิ๊บหายเลยเกี่ยวหางช้อนปลา
ให้เต็มจอเลย
เกี่ยวปากเลยว่ามันเป็นพันนะ มันเป็นม้วนแล้วเราไม่มีหลักการหนักเลย
มัดคอเลย
มัดคอมา
คาสาย
เป็นทอง นี่ไม่รวมขายอินซีไปก่อนสองหมื่นนะเนี่ย แต่ว่าอินซี สิบห้าสิบหกตัว ตัวผมไม่ใหญ่นะตัวประมาณเจ็ดแปดโล ไอเนี่ย ต้องไปไล่แจกข้างบ้านอีกแล้วข้างบ้านด่าแน่ๆเลย โอ้โหนี่ฮะ
งวดที่แล้วยังกินไม่หมดเลย
โอลาลิสยังเล็กกว่าเลยนะครับนี่ของจริงนะครับ อ่า
อวินไทยต่อ
เนี่ย โพลาริสนี่ครึ่งโลนะครับ ปลาใหญ่ก็เยอะ